บายเลยอยากจะหาเก้าอี้ตัวใหม่ๆ ที่มีฟังก์ชันนั่งสบายปรับเอนนอนได้ และมีระบบสั่นเพื่อความผ่อนคลายกันด้วย และวันนี้บอกเลยจัดโปรของแถมเยอะกว่าที่เคยด้วยติดตามพร้อมกันกับคุณแยมเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
คุณยศคุณ
ครับ
ค่ะ
ออนโอ้โหใครจะไปคิดเก้าอี้ผู้บริหาร
อืม
VIP ตัวใหญ่เบ้อเริ่มขนาดเนี้ย 3,000 กว่าบาทไม่มีค่าส่งด้วยต้องรีบโทรเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงๆแยมเองเนี่ยตอนแรกก่อนได้ยินราคานะคิดไม่ถึงเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่าเก้าอี้ผู้บริหารที่ตัวใหญ่โตเบ้อเริ่มเทิ่มแบบนี้เราคิดไว้เลยว่าต้องกำตังหมื่นไปซื้อแน่นอนคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นบรูโน่หลายคนที่ได้ไปแล้วเขาบอก 3,000 กว่าบาทจริงๆที่สำคัญมีฟังก์ชันสั่นเพื่อความผ่อนคลายได้ด้วยแยมทำให้ดูดีกว่าคุณผู้ชมค่ะเวลาสั่นนะสั่นแรงขนาดนี้เลยคุณเห็นน้ำในขวดไหมเนี่ยมันกระเพื่อมขึ้นมาแบบนี้เลยเพราะอะไรเขาเพิ่มฟังก์ชันสั่นเพื่อการผ่อนคลายแบบนี้ไปเพราะตั้งใจให้เวลาเรานั่งทำงานเหนื่อยๆเพลียๆเครียดๆแล้วมาเอนหลังตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเปิดระบบสั่นแบบนี้เข้าไปปุ๊บ15 นาทีเท่านั้นแหละงีบเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่บอกว่าต้องกำเงินหมื่นไปซื้อเก้าอี้ตัวดีๆแบบนี้มานั่งทำงานให้สบายๆเตรียมเลยค่ะเพราะว่าส่วนลด 6,000 กว่าบาทมีทั้งฟังก์ชันเอนได้หลายระดับแบบนี้เลยเอนนอนได้เลยแล้วก็ยืดเท้าได้ด้วยมีที่รองขาพร้อมทั้งระบบสั่นแบบนี้ย้ำนะคะคุณผู้ชมย้ำจะบอกราคาชัดๆครั้งแรกให้คุณฟังเลยว่าราคาเต็มจริงๆรุ่นนี้นะ BRUNO Chair 9,990 บาทเกือบหมื่นแล้วนะคะวันนี้ค่ะใครที่ดูรายการนี้อยู่นี่คือรายการสดลดทันทีนะคะ 6,000 กว่าบาทจ่ายแค่ 3,490 บาทและไม่มีค่าจัดส่งขออนุญาตจำกัดสิทธิ์แค่50สายเท่านั้นที่โทรมาเพราะวันนี้ของแถมเพียบอย่างแรกนะคะมีกระเป๋าสำหรับเก็บหมอนเก็บผ้านวมกันฝุ่นให้ใบเริ่มเทิมเลยพัดลม USB ตั้งโต๊ะพกพาได้นะคะแล้วก็อันนี้ยังชอบมากเครื่องดูดฝุ่นไร้สายค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาไปใช้ในรถยนต์ได้เลยนะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีตัวของแถมใหม่ล่าสุดนะคะก็คือไฟอเนกประสงค์ไปติดตู้เสื้อผ้าเวลามันมืดๆมองไม่เห็นทั้งหมดเนี่ยของแถม4ชิ้นแล้วนะคะที่สำคัญไม่มีค่าส่ง ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทาง 3,490 บาทจำกัดจำนวน 50 เซตเพราะฉะนั้นวันนี้โทรด่วนนะคะ 028179925 ย้ำว่าให้รีบค่ะต้องรีบโทรเพราะว่าจำนวนจำกัด 50 เซตเท่านั้นและทุกสายนะคะวันนี้เห็นซาบีน่าขึ้นไหมคุณแลกสิทธิ์ใช้สิทธิ์แลกซื้อได้นะคะจากตัวละ790 บาทวันนี้เหลือแค่113 บาทเท่านั้นซาบีน่าของแท้แลกซื้อได้เลยเอาล่ะวันนี้คุณได้สิทธิ์เยอะแยะมากแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือเก้าอี้ผู้บริหาร VIP ตัวนี้มัน VIP ยังไงแล้วทำไมเหลือแค่ 3,000 กว่าบาทคุณผู้ชมเราจัดของดีมาให้แต่นี่คือโปรโมชั่นเฉพาะ50 ตัวเท่านั้นใครดูอยู่คุณขาอยากได้ไหมความนุ่มความแน่นความ VIP ที่รองรับตั้งแต่ต้นคอ หลังทั้งหมดเลยนะ คุณดูการโอบอุ้มนี่คือเขาอัปเกรดมานะคะ เน้นรองรับสรีระเวลานั่งจริง ๆ สบายมาก บริเวณแผ่นหลังทั้งหมดนี้มีระบบสั่นได้นะคะ คุณเลือกโหมดได้เลย และตรงนี้ค่ะ เวลานั่งไปจริง ๆ นะคุณผู้ชม นุ่มแน่นรองรับหลังล่างแล้วก็ยังมีตัวเบาะตรงนี้นะคะ ที่ทำมารับส่วนเว้าที่เอวของเราพอดีเลย เวลานั่งลงไปจะสบายมากๆ และบริเวณนี้ค่ะ เน้นนะคะ รับน้ำหนักของคนที่แบบโอ้โห น้ำหนักเยอะๆ หรือนั่งนานๆ เวลานั่งลงไปคุณผู้ชมขาขออนุญาตนั่งโชว์ให้ดูเลยนะคะว่ามันสบายแค่ไหน นี่คุณผู้ชม โอ้โห แล้วขอเอนเลยนะ นี่ค่ะยังตั้งใจเปิดสุดไว้เลยให้เอนแบบนี้ให้คุณเห็นว่าเอ้ยมันไม่หงายหลังปกติเก้าอี้เวลาหงายเงือบแล้วมันกลัวจะหงายใช่ไหมคะ เพราะว่าอันเนี้ยเขามีขา 5 แฉกก็เลยรับการกระจายน้ำหนักได้อย่างดีสำหรับคุณผู้ชายที่หนักแบบ 200 กิโลกรัมมีไหมไม่น่ามีเนาะเก้าอี้ตัวนี้รับได้ 200 กิโลกรัมนะคะ แต่คุณล็อกได้นะ คุณอยากจะเอนระดับไหนล็อกตรงนี้ได้เลย แต่ที่ว้าวกว่านั้นคุณผู้ชม อันเนี้ยมันมีตรงนี้เป็นไฮไลท์ค่ะ นี่คุณผู้ชมขาเวลาที่เราอยากนอนเนี่ยเราอยากจะยืดเท้าใช่ไหม เราไม่ต้องหาเก้าอี้มา เพราะว่าตรงนี้ เขาทำเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วขออนุญาตนะคะ เวลานอนลงไปเนี่ยคุณผู้ชมขาเราควรจะได้เอนแบบนี้ โอ้โห สบายมากเลย เพราะฉะนั้นเปิดสั่นไปด้วยแล้วก็งีบสัก 15 นาที คุณผู้ชมขาท่านี้ใครไม่หลับแยมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้หลายคนทางบ้านหยิบโทรศัพท์กันแล้ว เพราะว่านี่ 3,000 กว่าบาทจริงๆเหรอ พูดจริงๆค่ะคุณผู้ชม 20 เซตสุดท้ายเท่านั้น แยมลืมบอกใช่ไหมว่าผ่อนได้ นี่คุณผู้ชมขาที่ขายดีมากๆเลยเนี่ยคือคุณจะจ่ายสดก็ได้หน้าบ้าน 3,490 บาท แต่ถ้าคุณอยากผ่อนทั้งหมดนี้นะคะ 0% 3 เดือน เหลือเดือนละ 1,100 กว่าบาท 1,163 บาทต่อเดือน คุณแม่ถูกกว่ารองเท้าคุณแม่อีก เพราะฉะนั้นวันนี้ได้เก้าอี้ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ ไม่มีค่าจัดส่งตอนนี้เหลือ 10 กว่าสายแล้วนะคะย้ำว่าทั้งหมดเนี้ยเก้าอี้ปกติเนี่ยเราต้องเอารถกระบะไปซื้อ หรือเราต้องนัดรับวันส่ง วันนี้ส่งฟรีนะคะ ทั้งหมดนี้ถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงิน 028179925 ย้ำค่ะคุณผู้ชมขา10แบบนี้นะคะ เก้าอี้ตัวใหญ่ขนาดนี้มีฟังก์ชันเอนได้แบบนี้ เอนแล้วก็หลับได้เลย คุณดูความนุ่มนะคะ ความนุ่มความแน่นทั้งหมดทุกอย่างรองรับสรีระทุกอย่าง แล้วก็เอนเท้าสุดแบบนี้ได้เลย รวมถึงฟังก์ชันสั่นคือปกติแล้วนะ หลายคนจะบอกว่าเก้าอี้สั่น เอ๊ะ เก้าอี้นวด ต้องมีเสียบไฟหรือเปล่า นี่ค่ะ ใช้ power bank เท่านั้นเองคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เสียบแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมก็ปรับระดับได้เลยนะคะอ่ะ เดี๋ยวยำทำให้ดูอีกหนึ่งรอบ กดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม เปิดแล้วก็เปิดสั่นตรงสีเขียวนะคะ เลือกระดับสั่นได้เลยยำเลือกสั่นแรงสุดเลยแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ จะได้เห็นชัดเจนว่าเวลาสั่นเนี่ยแล้วคุณนั่งไปเอนไปนะคะ คุณดูนะคะ มันสบายขนาดไหน คือดูน้ำในขวดเนี่ยจะเห็นกำลังสั่นของตัวเก้าอี้ด้านที่พนักพิงเลยนะคะว่าคุณมาเอนบนนี้แล้วก็ผ่อนคลาย คืออารมณ์ของแยมตอนนั่งเก้าอี้เนี่ยนะคะ คิดว่าจะซื้อเก้าอี้นั่งทำงานใช่ไหมแต่เหมือนได้ lazy bed ได้ sofa bed ด้วยเพราะมันเอนได้ แล้วก็เหมือนได้เก้าอี้นวดไปด้วย คุณผู้ชมซื้อ 1 ได้ถึง 3 ย้ำนะคะ เวลาเหลือน้อยมากเลยกับ 9 เซตสุดท้าย วันนี้ต้องโทรให้ทันค่ะ เพราะว่าเก้าอี้ดีๆ แบบนี้ที่เหลือแค่ 3,000 กว่าบาทเนี่ยแยมไม่เคยเห็นที่ไหนนอกจากที่นี่จัดให้ BRUNO Chair คุณผู้ชมอยากได้ต้องรีบโทร มีเวลาอีกแค่ 20 นาทีสุดท้าย 20 วินาทีสุดท้าย โทรเข้ามาก่อนนะคะ จองสิทธิ์กันไว้ก่อน วันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์สินค้าไปถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้าน 028179925 และวันนี้นะคะ ได้ทั้งหมดทุกอย่างคุณอยากจะผ่อนก็ได้ แค่เดือนละ1,000 กว่าบาทเท่านั้นย้ำค่ะ 0% 3 เดือนกับโปรโมชั่นของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ อยากได้โทรด่วน 028179925 ขอให้โทรติดทุกคนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเป็นคอทุเรียนกันหรือเปล่า ถ้าเป็นคอทุเรียนมาฟังทางนี้กัน เพราะว่ามีทุเรียนลูกเล็กๆ แต่รสชาติเด็ด